สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่40นะครับข้อที่6ถึงข้อที่8ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคำสัญญาจะทำตามพระทัยในพระคัมภีร์ในสดุดีบทที่40ข้อของข้อที่8ได้กล่าวว่าอย่างนี้นะครับว่าสัตวบูชาและเครื่องบูชาพระองค์ไม่ประสงค์พระองค์ทรงเบิกหูของข้าพระองค์เครื่องเผาบูชาไถ่บาปพระองค์ไม่ได้ทรงเรียกร้อง แล้วข้าพระองค์ทูลว่าข้าพระองค์มาแล้วพระเจ้าข้าในหนังสือม้วนมีเขียนเรื่องของข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์ปิติยินดีที่จะกระทำตามพระทัยของพระองค์พระธรรมของพระองค์อยู่ในจิตใจของข้าพระองค์ เมื่อ เราทั้งหลายเข้าใจว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ดาวิดเองวางใจพระเจ้าซึ่งสิ่งเหล่านี้นำมาถึงพระพรมากมายขณะเดียวกันท่านจะไม่ยอมมอบชีวิตของท่านไว้กับคนยโสโอหังแต่ท่านจะสรรเสริญพระองค์และจากพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงว่า เมื่อเขาเข้าใจว่าพระองค์นั้นเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดเขาสัญญาครับที่จะทำตามพระทัยของพระองค์สัญญาอย่างไรเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์เจ้าโปรดให้ข้าหลายมีท่าทีที่จะทำตามพระทัยของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าและขอให้ข้อคิดของชีวิตของดาวิดนั้นเป็นข้อคิดของข้าพระองค์หลายในวันนี้อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องที่รักครับในคำสัญญาของดาวิดเมื่อเขาเข้าใจว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เขาสัญญากระทำตามทำเพราะอะไรครับ1ครับเขาทำเพราะเข้าใจในพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าเครื่องสัตวบูชาและเครื่องบูชาไถ่พระองค์ไม่ประสงค์พระคัมภีร์บอกว่าเครื่องเผาบูชาเครื่องบูชาไถ่บาปพระองค์ไม่ได้ทรงเรียกร้องดาวิดรู้ดีครับว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์นั้นไม่ใช่คือพิธีกรรมทางศาสนาสิ่งที่พระองค์ทรงเน้นคืออะไรครับคือการกระทำตามพระทัยพระบิดาดังนั้นเองท่านสัญญาทำตามพระทัยพระบิดาเพราะท่านรู้ว่าพระองค์ทรงประสงค์สิ่งใดวันนี้หลายครั้งที่คริสเตียนหลายคนสนใจเรื่องพิธีกรรมทางศาสนามากเกินไปเพราะจริงๆแล้วพระเจ้าไม่ได้สนพระทัยสิ่งเหล่านั้นครับอันที่สองท่านทำด้วยความกระตือรือร้นข้อที่6บอกว่าขอทรงเบิกหูข้าพระองค์คำว่าเบิกหูหมายความว่ายังไงครับเขาต้องการจะรู้จักพระเจ้าต้องการจะฟังเสียงพระเจ้าแล้วเขาก็บอกพระเจ้าว่าข้าพระองค์มาแล้วพระเจ้าข้ามันเป็นภาพของอะไรครับเป็นภาพเหมือนกับลูกที่ได้ยินเสียงของคุณพ่อคุณแม่ ใช่ไหมครับพร้อมที่จะเข้าไปลูกมาแล้วให้ทำอะไรบ้างอะไรว่าไปเหมือนกับเจ้านายที่เรียกคนรับใช้ที่สัตย์ซื่อคนใช้ก็รีบวิ่งไปพอได้ยินเสียงนายจะไม่ไปแอบซ่อนเฮ้ยนายเรียกอีกแล้วนะครับแต่เขาก็จะตอบรับเหมือนกับผู้รับใช้พระเจ้าที่ดีซามูเอลได้ยินเสียงของพระเจ้าและเอลีก็แนะนำซามูเอลบอกว่าขอให้บอกพระบิดา ว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ขอบคุณพระเจ้าครับนั่นคืออันที่2นะครับทำด้วยความเข้าใจทำด้วยความกระตือรือร้นอันที่3ทำด้วยความยินดีครับท่านสัญญาทำตามพระทัยพระเจ้าด้วยท่าทีที่ยินดีพระคัมภีร์บอกว่า ข้าพระองค์ปิติยินดีในการกระทำตามพระทัยของพระองค์พระธรรมของพระองค์อยู่ในใจข้าพระองค์ปิติยินดีในที่นี้หมายถึงโน้มเอียง โน้มน้าวใจจ้องเขม็งทำให้พอใจเขามีความรู้สึกว่าการทำตามพระทัยพระเจ้าเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านรู้สึกพอใจ เป็นจิตใจที่โน้มเอียงไปทำสิ่งนั้นนะครับคนเราชอบอะไรก็จะโน้มเอียงไปทำสิ่งนั้นจริงไหมครับ ในพระคัมภีร์ตรงนี้ พระคัมภีร์บอกว่าพระธรรมของพระองค์อยู่ในใจข้าพระองค์หมายถึงฝังลึกในชีวิตเมื่อพระคัมภีร์ฝังลึกในชีวิตก็พร้อมจะทำตาม ไม่ใช่เหมือนพวกฟาริสีครับพวกนี้ฟาริสีและธรรมจารย์ปุโรหิตพวกนี้เนี่ยนะครับแม้จะรู้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าประสูติที่เมืองเบธเลเฮมเขาก็ไม่ยอมไปครับเพราะอะไรครับเพราะพระคำอยู่ที่สมองเขาแต่ไม่อยู่ในใจ ดังนั้นเองวันนี้คำสัญญากระทำตามพระทัยนะครับอันที่1ครับทำด้วยความเข้าใจน้ำพระทัยอันที่2ทำด้วยความกระตือรือร้นและอันที่3ทำด้วยความยินดีลองถามตัวเองว่า เราสัญญาทำตามพระทัยพระเจ้าเช่นนั้นหรือไม่อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าที่ข้าหลายรับใช้พระองค์มีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์นั้นเพราะข้าหลายเข้าใจว่าพระองค์ทรงประสงค์สิ่งใด ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงประสงค์การเชื่อฟังให้ข้าหลายกระตือรือร้นที่จะกระทำตามและกระทำตามด้วยความยินดีอย่างที่ดาวิดได้กระทำอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใช้พรครับ